โอ้โห ข้อมูลเต็มไปหมดเลย อยากจัดการข้อมูลให้แบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วก็นับให้ด้วยแบบอัตโนมัติทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Tek Builder ช่องที่จะพาทุกคนไปบิวเกี่ยวกับ Tech กันครับ อ่ะมาเริ่มกันนะครับ ขั้นแรกครับ เราก็จะมาดู Data กันก่อนเนาะเพื่อความเข้าใจนะครับ ตรงคอลัมน์ B เนาะ Episode เนี่ยก็คืออ่าเลขที่ของแต่ละคลิปนะครับ YouTube Playlist ก็คือเป็น Playlist ใน YouTube ที่เอาไว้จัดกลุ่มแต่ละคลิปนะครับ ถัดมา Title ก็คือชื่อของคลิป YouTube Link ก็คือ Link YouTube นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มจัดการ Data กันดีกว่า ขั้นแรกให้ไปที่ Insert นะครับ ลงมาครับ กด Pivot Table นะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการ grouping นะครับ กรณีนี้เราก็จะเอา เอ สาม ถึง E เรื่อยๆ เลยนะครับ นี่แล้วกดโอเคครับ ถัดมาตอนนี้เขาก็จะมีบอกนะครับให้เราอะสร้างขึ้นชีตใหม่เลย หรือใช้ชีตเดิมอยู่นะครับ และถ้าเราใช้ชีตเดิมเนี่ย ก็สามารถเลือกที่ได้ว่าอ่ะจะให้วาง Pivot Table ของเราอะไว้ที่ไหน ส่วนกรณีนี้เราก็ใช้ชีตใหม่นะครับปุ๊บอ่าได้และถัดมาเราก็ไปใส่ข้อมูลกัน ตรง rows เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่เราอยากให้มันโชว์แบบแนวนอนนะครับ เราก็กด add เนาะ กด YouTube list กด add อีกทีนึง กด title นี่เราจะเห็นได้ว่าตรง playlist ของเราเนี่ยจะอยู่ด้านซ้าย ถัดมาค่อยเป็นชื่อของแต่ละคลิปนะครับ วิธีการก็คือให้เอาชนิดที่ใหญ่ที่สุดไว้บนสุดนะ แล้วก็ให้ใส่ข้อมูลหรือรายละเอียดยิบย่อยต่างๆเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเราใส่ขึ้นข้างบนละเป็นยังไง นี่ ก็อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าอยากให้เอาชนิดที่ใหญ่ที่สุดไว้บนสุดก่อนนะครับ ถัดมาครับเราก็จะไปใส่ values กันนะครับ ใส่เป็นตัวลิงก์เนาะให้เขานับว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีคลิปกี่อันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ถ้าเป็นคลิปประเภท Divi Decoration เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด นะครับ เนาะแล้วก็ Divi Technique มี หก นะครับ แล้วก็ Module มี เก้า นะครับ ส่วนคอลัมน์เนี่ยจะใช้ยังไงนะครับ ถ้าเราเอา YouTube Playlist ไปขึ้นเนี่ยนะครับปุ๊บอ่าเขาก็จะเรียงมาให้เนาะว่าคลิปนี้อยู่ในหมวดอะไร เนาะก็สามารถปรับใช้ตามเหมาะสมกันได้นะครับ ส่วนกรณีนี้ครับเราก็จะเอาโลสองอันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้มีเทคนิคนิดนึง เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขานับช่องที่ไม่มีข้อมูลด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มีวิธีแก้กันครับ ให้สร้างอีกคอลัมน์นึง อันนี้เขียนเป็น y slash n นะครับ หรือ yes หรือ no นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้ if เปิดวงเล็บครับ e สี่ถึง e เท่ากับ ช่องว่าง ใส่ช่องว่าง แต่ถ้ามีล่ะ ใส่ y ครับ ปิดวงเล็บ แล้วก็ใช้เป็น array formula เนาะ ปุ๊บ เราก็จะได้แล้วครับ ช่องไหนที่มีข้อมูลในคอลัมน์ E เนี่ย ก็จะขึ้น y ให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้อง copy สูตรใหม่เลย นี่ ปุ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ ถัดมาครับให้มาที่หน้า pivot table ของเราครับ เนื่องจากว่าเราเพิ่มคอลัมน์ไป หนึ่ง อันเนาะ และตรง data เนี่ยให้ขยายไปถึงแถว G เลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็ให้ลงมาครับ ตรง filter กด add เนาะ แล้วก็ตรงเลือกคอลัมน์ G ของเรานะครับ และตรง status เนี่ยให้ติ๊กคำว่า blank ออกนะครับ แล้วก็กดโอเคปุ๊บ อ่า ตอนนี้ทุกคนก็ทำสำเร็จแล้วเนาะ วิธีการทำข้อมูลแบบ grouping แล้วก็นับให้ด้วยแบบอัตโนมัติครับ และใครที่สามารถนำความรู้นี้ไปใช้จริงมีประโยชน์ได้ ฝากคอมเมนต์หรือ Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ